สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ 30 เดือนมีนาคมปี 2564 ราคาทองคำสปอตปิดร่วงแตะระดับต่ำสุดในรอบ 3 สัปดาห์เนื่องมาจากได้รับแรงกดดันจากการแข่งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐและการปรับตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในขณะที่พรุ่งนี้นะคะจับตาการแถลงแผนการลงทุนด้านสาธารณูปโภคนะคะของประธานาธิบดีโจไบเดนวงเงิน 3 ล้านล้านดอลลาร์ ส่วนเช้านี้นะคะค่าเงินบาทอ่อนค่าบริเวณ 30.22 บาทต่อ 1 ดอลลาร์เป็นปัจจัยบวกต่อทองในประเทศ ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตไว้ดังนี้นะคะฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดจะเคลื่อนไหวในลักษณะ sideway down โดยคาดว่าจะปรับลดลงสู่แนวรับบริเวณ 1,700 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญหากหลุดแนวรับนี้ลงไปนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,680 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านนะคะจะอยู่ที่ 1,730 ดอลลาร์หากสามารถผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,740 ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 30 เดือนมีนาคมปี 2564 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:29 น.ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 25,200 บาทขายออก 25,300 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 24,741 บาท 12 สตางค์ขายออก 25,800 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 30 เดือนมีนาคมปี 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:29 น.ราคาครั้งที่ 1 นะคะก็ปรับลดลงไปถึง 200 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะจะมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำกี่ครั้งนะคะและราคาจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังเป็นช่วงๆนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ